เมื่อมาที่หน้าจอแรกของโปรแกรม BookMark ให้สังเกตที่ช่องเส้นทางฐานข้อมูล ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่คุณครูจะต้องนำมาส่ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะส่งไฟล์ที่จะผ่านการประมวลผลเกรดเรียบร้อยแล้ว ให้ลากเมาส์คลุม และกดแป้น Ctrl พร้อมกับแป้นตัว C เพื่อทำการคัดลอกเส้นทางฐานข้อมูล แล้วปิดโปรแกรม BookMark เมื่อเปิด Drive ของคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาไฟล์ ที่ Address Bar ให้ทำการวางเส้นทางของไฟล์ และกดปุ่ม Enter คุณครูจะพบกับไฟล์ทั้งหมดที่จะต้องนำส่ง และตรวจสอบว่ามีไฟล์ฐานข้อมูลจากปีการศึกษาหรือภาคเรียนอื่น มาปะปนภายในโฟลเดอร์หรือไม่ หากมีให้ลบทิ้งก่อนทำการส่ง วิธีการสังเกตให้ดูที่ตัวเลขที่เป็นส่วนประกอบของชื่อไฟล์ ตัวอย่างเช่นในที่นี้ วิชารหัส ว32191 และตรงกลางของชื่อไฟล์จะต้องมีเลข 2564 ซึ่งหมายถึงปีการศึกษา และตามด้วยภาคเรียนที่ 1 ไปที่ address bar ลบชื่อโฟลเดอร์ ในที่นี้คือ T302 แล้วกดปุ่ม Enter คุณครูจะพบกับโฟลเดอร์ที่จะต้องนำส่งฝ่ายทะเบียนวัดผล ขั้นตอนการส่งไฟล์ เข้าใช้ระบบอีเมลโรงเรียน Loeipittayakom ที่มุมบนขวาเลือกแอป Drive คลิกที่สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกด้านซ้ายมือ เลือกเมนู Upload Folder ไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการส่ง คลิกที่โฟลเดอร์แล้วกดปุ่มอัปโหลด กดปุ่มยืนยันการอัปโหลดอีกครั้ง รอให้การอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่อัปโหลดเสร็จ แล้วเลือกแชร์ จากนั้นพิมพ์ชื่อคุณครูฝ่ายทะเบียนวัดผล จะปรากฏรายการอีเมลให้เลือก แล้วกดปุ่มส่ง เป็นอันเสร็จสิ้นการส่งไฟล์ BookMark เพื่อให้งานบริการคุณครูทุกท่านมีประสิทธิภาพสูงสุด ฝ่ายทะเบียนและวัดผลจึงได้แบ่งคุณครูที่ทำหน้าที่รับและตรวจไฟล์ BookMark จึงขอให้คุณครูทุกท่านแชร์ไฟล์ไปยังอีเมลของคุณครูฝ่ายทะเบียนวัดผลที่รับผิดชอบกลุ่มสาระของท่านดังตาราง